ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม สภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ฝนฟ้าอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับ สีแดงไม่มีครับผมวันนี้ มีแต่พื้นที่ที่ที่แทนค่าด้วยสีเหลือง พื้นที่เสี่ยงภัยวันนี้มีแต่พื้นที่ที่แทนค่าด้วยสีเหลืองนะครับผม หมายถึงบริเวณที่มีพื้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักคือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก กำแพงเพชร จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท จังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นครปฐม จังหวัดนนทบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด ส่วนทางภาคอีสานนั้นได้แก่จังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับทางภาคใต้พื้นที่บริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดกระบี่ นครศรีธรรมราช จังหวัดตรัง พัทลุง สงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่า มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกและอ่าวไทย ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนัก บางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับ สำหรับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อน ทำให้ทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้ครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก และจังหวัดกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับทางภาคเหนือนั้น ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้แยกการพยากรณ์อากาศ ออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และแยกย่อยออกเป็นภาคเหนือเป็นรายจังหวัดนะครับ สิบห้า จังหวัดกัน สิบห้า จังหวัดครับผม เรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือกัน ได้เลยครับ พยากรณ์อากาศ ของทางภาคเหนือประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม สำหรับภาคเหนือตอนบนนั้น คาดว่าวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และก็จังหวัดลำพูน อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสอง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีลม มีลมใต้ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก และจังหวัดกำแพงเพชร อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีลมใต้ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศรายวัน สำหรับภาคเหนือทั้ง สิบห้า จังหวัดกันครับผม วันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดลำปางนะครับผม ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ช้างใช้ลือโลก ลำปางเมืองรถม้าครับผม เรามาดูกันเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนวันศุกร์นะครับผมวันนี้สำหรับทางภาคเหนือกันครับ สิบห้า จังหวัดนะครับ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับผม จังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอขุนยวม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่ปางมะพร้าอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปาย ส่วนอำเภอแม่เสลียงและสบเมยนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสองต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม จังหวัดเชียงรายวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอแม่สรวย เวียงป่าเป้านะครับ ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยครับผม เช่นแม่สาย เชียงแสน แม่ฟ้าหลวง แม่จัน เชียงของ เวียงแก่น ดอยหลวง เวียงเชียงลุง อำเภอพญาเมงราย อำเภอขุนตาล อำเภอเมืองเชียงราย เวียงชัยแม่ลาว อำเภอพาน และอำเภอป่าแดดนะครับ ส่วนอุณหภูมินั้นคาดการณ์ว่าจะสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ตามสภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่กันครับ เชียงใหม่วันนี้โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอกัญญาณีวัฒนา อำเภอเสมิง อำเภอแม่แม่แจ่ม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภออมก๋อย อำเภอฮอด อำเภอจอมทอง อำเภอแม่วาง อำเภอแม่ริม สันทราย อำเภอเมืองเชียงใหม่ หางดง อำเภอสารภี สันกำแพง สันป่าตอง และอำเภอดอยหล่อนะครับ ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับผม เช่นอำเภออำเภอดอยเต่า อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง ชัยปราการ เวียงแหง เชียงดาว แม่แตง อำเภอพร้าว ดอยสะเก็ด และอำเภอแม่ออน แล้วก็อำเภอสันทราย อำเภอสันกำแพงนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาวะอากาศของจังหวัดลำพูนกันครับผม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอบ้านธิ อำเภอเมืองลำพูน อำเภอป่าซาง ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่แม่ทา อำเภอเวียงหนองส่อง อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอทุ่งหัวช้างนะครับผม ส่วนอำเภอลี้นั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม เลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคเหนือแถวจังหวัดลำปางกันครับผม ภาคเหนือวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีจังหวัดลำปางวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอเมืองปาน อำเภอเมืองลำปาง ห้างฉัตร เกาะคา เสริมงาม สบปราบ และอำเภอเถินนะครับ ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย เช่นอำเภอแม่พริก แม่ทะ แม่เมาะ อำเภองาว แจ้ห่ม และอำเภอวังเหนือครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับมาติดตามสภาพอากาศประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนของจังหวัดแพร่กันครับผม จังหวัดแพร่วันนี้โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับ อำเภอทุกอำเภอของจังหวัดแพร่วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับผม เช่นอำเภอสอง อำเภอหนองม่วงไข่ ล้องกวาง เมืองแพร่ สูงเม่น อำเภอลอง เด่นชัย และวังชิ้นเป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับเรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดน่านกันครับผม ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน โดยภาพรวม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับผม ทุกอำเภอของจังหวัดน่านวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ เช่นอำเภอทุ่งช้าง สองแคว อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเชียงกลาง อำเภอภูเพียง อำเภอปัว บ่อเกลือท่าวังผา สันติสุข เมืองน่าน บ้านหลวง อำเภอภูเพียง อำเภอแม่จริม เวียงสา นาน้อย นาหมื่น เป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยา ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ส่วนใหญ่จะตกเล็กน้อยครับผม สำหรับจังหวัดพะเยาวันนี้ ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ เช่นอำเภอภูซาง เชียงคำ อำเภอจุน อำเภอปง เชียงม่วน อำเภอดอกคำใต้ อำเภอภูก้ามยาว อำเภอแม่ใจ และอำเภอเมืองพะเยาเป็นต้นครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาดูการคาดหมายอากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผม ยี่สิบเจ็ด กันยายน โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภออุ้มผางนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่ท่าสองยาง แม่สอด พบพระ อำเภอวังเจ้า ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับผม เช่นอำเภอสามเงา อำเภอแม่ละมาด อำเภอบ้านตาก และอำเภอเมืองตาก เป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบเจ็ด กันยายน โดยภาพรวมของเพชรบูรณ์วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอเขาค้อ วังโป่ง อำเภอชนแดน และอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนอำเภออื่นๆคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับผม เช่นลมเก่า ลมสัก น้ำหนาว หนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพ เป็นต้นครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดกำแพงเพชรครับผม วันนี้กำแพงเพชรศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักวันนี้ได้แก่อำเภอโกสัมพีนครนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอเมืองกำแพงเพชร คลองลาน และคลองขลุงครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย เช่นพรานกระต่าย ลานกระบือ ทรายงาม ทรายทองวัฒนา บึงสามัคคี ชานุวรลักษบุรี และอำเภอปางศิลาทองครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับจังหวัดพิจิตรครับผม ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางของจังหวัดพิจิตรวันนี้ได้แก่อำเภอโพทะเล พานหิน ทับค้อ บางบุญนาค และดงเจริญนะครับ ส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย เช่น วชิระบารมี สามงาม โพประทับช้าง บึงนาราง อำเภอเมืองพิจิตร อำเภอสากเหล็ก และอำเภอวังทรายพูนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามสภาพอากาศและการคาดการณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผม เมืองลังสาดหวานวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พบว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับ ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยครับสำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์เช่นอำเภอบ้านโคก ฟากท่า น้ำป่า ท่าปลา อำเภอลับแล อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ทองแสนขัน ตรอน และอำเภอพิชัย เป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามพยากรณ์อากาศสำหรับจังหวัดสุโขทัยครับผม ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คาดการณ์ว่าวันนี้สุโขทัยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนทุกอำเภอของสุโขทัยวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับผม เช่นอำเภอศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยม สวรรคโลก ศรีนคร ศรีสำโรง บ้านด่านลานหอย อำเภอเมืองสุโขทัย คีรีมาศ และกงไกรลาศเป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดคาดการไว้ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลก ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับสำหรับเมืองพิษณุโลกวันนี้ โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าอำเภอที่มีฝนฟ้าที่มีฝนปานกลางได้แก่วังทองกับเนินมะปรางนะครับ ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย เช่นอำเภอเมืองพิษณุโลก บางกระทุ่ม บางละกำ พรหมพิราม อำเภอวัดโบสถ์ ชาติการ และนครไทย เป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศเฉพาะทางภาคเหนือนั้น ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ สำหรับทางภาคเหนือก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ